เจ้าจอมโหด พม่าตีเชิงครับ ชนทั้งหมดสามไฟต์ครับ ตีเชิงทั้งสามไฟต์ ไฟต์ที่สองเจอตัวเก่งครับ เจอซุ้มดีตัวดี ปล่อยหางเป็นรองสองหนึ่งครับ แล้วก็ชนะกลับมาชนะได้สวยงาม ไฟต์ที่สาม ชนมาไม่เจ็บเลยครับ แต่ น่าจะ กระทบตาข้างหนึ่งฮะ ตา แดงๆข้างนึงฮะ คงต้อง เป็นพ่อพันธุ์ต่อไปครับ เจ้าจอมโหดเป็นลูกเจ้าคฤหาสน์ครับ รอยชนประมาณสองโลเก้านะฮะ ชนมาไม่เจ็บเลย ข้างนึงดีข้างนึงตาแววๆตาแดงแดงแดงหน่อย